อุโมงค์ค่ะ อุโมงค์ อุโมงค์ในภูเขา นี่ค่ะ อุโมงค์ในภูเขาขึ้นมาเขื่อนบนภูเขา นี่ค่ะ ว้าว perfect นี่ สวยไหมคะ สวย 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 นี่ค่ะ นี่ภูเขาหิมะ ภูเขาหิมะค่ะ นี่ สวยไหมอ่ะ สวยเปล่า เห็นมั่งภูเขาหิมะ โอ้ สวยนะคะ เนี่ย สวยมาก นี่ค่ะ เราจะ มองภูเขา